สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับรายการ MiraclesDiary กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนสาธารณะเกาะลำพูนะครับ เราจะพาน้องมิลานะครับ มาให้อาหารปลาแล้วก็ให้อาหารนกพิราบนะครับผมแล้วก็พาน้องมิลามาเดินเล่นไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับให้อาหารปลาเสร็จแล้ว โอ้
กินกันเร็วมากอะหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วจ้า
ค่ะ
วันนี้เราพามิลามา สอนเรื่องการให้ทานสัตว์โลก
บ๊ายบายก่อนไปละ
<laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินไปเรื่อยๆในเกาะลำพูนะครับ แม่แต่งตัวสวยจังเลยจะไปคาเฟ่ไหนคะ
ไปคาเฟ่ค่ะแต่พ่อไม่พาไป
<laughs> โอ้ปลาเยอะกว่าตรงนี้ตรงนู้นอีกอะ โอ้ย ปลาเยอะมากเลยลูกตอนนี้ไม่ยอมไปแม่ดึงหน่อยดิ ไป
ไปลูกไปไปลูกไป
ไม่ยอมไป
หนึ่งสองสาม
ไปไปเล่นของเล่นเดี๋ยวลูก ปล่อยมือลูกปล่อยมือ
บ๊ายบายบ๊ายบายโอเคปล่อยมือด้วยค่ะ
ลำดับต่อไปนี่ตอนนี้นะครับเราก็อ้าวปล่อยลูกให้เดินบ้าง ไปลูก ว้าวกลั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 ว น้องอินดี้เล่นอยู่ มิลางงเนี่ยครับว่าเล่นอะไรดีพาลูกมาเล่นสนามเด็กเล่นนะครับแต่ว่าของเล่นก็ยังเป็นของเล่นเด็กโตเนาะยังเล่นไม่ได้ <laughs> มีชิงช้ามีม้ากระดกอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบให้ปีนสไลเดอร์อย่างเงี้ยมิลาก็งง <laughs> มิลาบอกเล่นอะไรดียังเล่นไม่ได้สักอย่างแล้วก็เดินเล่นชมวิวชมนกชมไม้ไปก่อน นะจ๊ะเนี่ย
เอาพ่อ
โอเค เนาะ
แม่เริ่มเหนื่อย
เดินเล่นสวนสาธารณะเป็นที่เรียบร้อย ก็พาลูกมาชมธรรมชาตินะครับ มิลาเป็นยังไงบ้างคะ ไหน ชอบไหมคะ จ้า โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าจะทำอะไรกันที่ไหนอีกก็เดี๋ยวก็มารับชมกันได้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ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